เบื่อแนวกินพี่น้อง กินแต่อาหาร กินแต่เนื้อแต่อันนั้นหลายก็บ่อยาก มื้อนี้สิมาหาหน่อไม้ไปแกงก่อนจ้า เกิดออกมีแต่นางขาวๆ เห็นบ่ ออกดีดีหน่อไม้ก็ได้พี่น้อง เด้ผู้อันนี้ เด้พี่ ตัวนี้แฮงขาว เห็นบ่ มีแต่หน่อนางดิน มีคนจับกล้องให้พี่น้อง ตัดซะบาด ไปกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันบ่ทันได้หน่อใหญ่ สิได้แต่ปลายแม่นอีหลี เสียดายเด้อพี่น้อง เอาอีกหน่อหนึ่งพอ เห็นอยู่บ่เนี่ย โอ้ มีคนจับกล้องให้จ้า ได้แต่ปลายคือเก่า เห็นบ่ ขาวอวบๆ สิกินหลายกินสองหน่อนี่ก็พอเนาะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า